มาครับคุณผู้ชมใครหารถเกียร์ธรรมดานะครับเอาไว้ใช้ราคาประหยัด แต่รถสภาพเดิมๆแนะนำเลยนะครับเป็นตัวแจ๊ส GE นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้ได้สีขาวนะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับลายประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะครับตัวรถมีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยรอบคันแล้วก็ตัวสปอยเลอร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถจะเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งซิ่งเนาะเป็นรถแบบเดิมๆติดตั้งจอ Android กล้องถอยมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยครับ ด้านท้ายก็เป็นรถแนวแฮชแบ็กเนาะห้าประตูนะครับท้ายเดิมครับ สวยๆครับน็อตไม่ถอดครับ นะครับภายในก็เบาะหลังปรับพับได้นะครับภายในสภาพดีครับ ล้างสปาขัดเคลือบสีให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะครับนี่ภายในอย่างกริบเลย นะครับหาสภาพเดิมๆแบบนี้ค่อนข้างยากครับกับตัวแจ๊ส นะครับ ฟิล์มเบิกติดใหม่เรียบร้อยกันสาดมีให้ครบครับราคาดีครับวันนี้แบ่งปันกันใช้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอ นะครับราคานี้นะครับพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน นะครับน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ผมดูแลให้ใหม่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะใช้งานได้เลยยาวๆนะครับยางลงยางรถนะครับจัดให้ใหม่เรียบร้อย นะครับตัวรถคือสภาพพร้อมใช้ นะ ราคาดีๆเลย นี่ฮะ หาความเดิมๆของเขานะครับข้างคงข้างๆ นะครับเครื่องก็เป็น แอล สิบห้า นะครับ วีเทค นะครับเทคเปิดโลกเปลี่ยนใครอยากจะไปต่อยอดนะครับรถเกียร์ธรรมดา นะครับเอาไว้ดีขับซิ่งๆหรือว่าไว้ใช้งานทั่วไปได้เลย นะครับสภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยครับ